สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับช่องแก้ม ปนัดดา ลำเพลินโชว์ Official ค่ะ วันนี้ก็ ฮอดหน้างานแล้วค่ะ อะไรมาเปิดคลิปเหรอ
ใช่มาเปิดคลิป รถบัสอยู่ไหนอ่ะ
ทั้งหุ่น ค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาฮอดแล้วค่ะ ไอ วันนี้เล่นที่ ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ เอ๋ พี่เต้ยเต้ยตื่นยัง
อยากกลับไปนอนไหมอ่ะ
อันนี้เล่นที่ ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิต มันอยู่ที่รังสิตนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้นะคะ มาพบมาพ้อกันได้เนาะค่ะ มื้อนี้ก็สถานที่มื้อนี้ เวทีกางเต็มรูปแบบนะคะ ไม่เหมือนเมื่อวาน คันเมื่อวานนี้กะ เมื่อวานนี้กะย่อส่วนเวทีนะคะ มันก็เลยแบบบ่นี่ปานใด แต่วันนี้แบบกางแบบเต็มรูปแบบค่ะ วันนี้สถานที่กว้างค่ะ
มื้อนี้นะคะ เดียนะ
ไปใส่ดีแล้วเฮา อันนี้ก็เป็นเต็นท์น้องแก้มนะคะ ได้เลย หนูอยู่กับพี่เดีย
รังสิตใช่ไหม
ใช่ กินซ่า ตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์ค นี่พ่อพี่ขิม พ่อสวัสดีค่ะ <laughs> พ่อเป็น introvert
เวลา ประมาณสี่โมงเย็น บรรยากาศดีมากนะคะไม่มีแดด แดดก็แดดอ่อนๆพอแบบ
บรรยากาศหลังหานก็เย็นสบายค่ะมื้อนี้มีลมค่ะ แต่เหมือนเต็นท์หนูจะปลิวด้วยหนูจะบอก <laughs> ตอนนี้หนูต้องการตากชุดมากเลย ชุดมันกำลังอีได้กินอหย่างออกมาตุตุ <laughs> อันนี้พี่เขาก็กำลังเดินสายไฟไปให้หนูในเต็นท์
ทำไมมาจับโทรศัพท์เราพี่ถ่ายอยู่ได้
<laughs> กำลังเข้าช่วงยูทูบเบอร์เนาะ
อ้า
ทำไมต้องกรีดเราไม่เข้าใจ เออวันนี้บรรยากาศดีมาก เออไอ้เขายังมาเอาลังมาลงให้หนูติ เราสิมาจัดของเต็นท์ มื้อนี้ลมเย็นแฮงค่ะ เอ๊ะรู้ว่าไม่ได้ถ่ายจริงอ่ะ ยังไม่เป็นยูทูบเบอร์อย่างงี้นี่ สวัสดีค่ะ เอาไป เออหนูไปเอาของก่อนได้สัก ย่างมาพอดีค่ะบัดนี้ <laughs> ฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามช่องของหนูด้วยค่ะเอาว่าว่าสู้กันไป อย่างน่ะ
นี่
น้องเดียนัดแชร์
อะไร
ซื้อไง ผู้ใดนั่งนี่หรอ คุณคุณตา หน้าเหมือนใครสักคน เอาคือว่าเห็นน่ะ น้องคะทำไมไม่ลงรถคะน้อง คือมาลงรถหาถ่ายคลิปของเรา
ถ่ายแล้ว
บ่ นี่ก็เป็นหลังรถของพวกเราทั้งสามคน โคตรหกเลยค่ะ โอ้ย นี่นะคะเมืองกรม อันนี้ครั้งแรกนะคะที่ที่หนูมา อ้าวบ่แม่นครั้งแรก ตอนนั้นก็มาเวิร์กพอยต์นะคะ แล้วก็เคยมาเล่นอยู่ ตลาดกินซ่าเหมือนกันค่ะ ตอนนั้นเป็นวงใหญ่มาเล่น ตอนนั้นหนูมาหาประสบการณ์กับวงใหญ่ สิบมือเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยได้มา อย่างนั้นแม่หนูโทรมา ถ่ายคลิปอยู่ครับแม่ คือย่างพ่อกันดุได้ล่ะ ฮะเป็นอย่างนะ
ที่มีกันแค่นี้เนาะ
มักมักทายบ่
ฮะ
<laughs> เป็นอย่างนะ
ฮะ
เป็นอย่างนะมักทายบ่ สวัสดีค่ะ จากหน้าที่แล้วนี่ มันก็ที่เว่าอย่างดอกนะ ค่ะ เออ ทุกคนค่ะหนูหนูหนูมีหนูมีศิลปินมา แอบดูค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ตลกยังเนี่ย อันนี้อันนี้ใครคะเนี่ย สารนาเจ้าว่ามีหนา โอ้ ค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวช่วงเลิก มีสิมาถ่ายใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ